มาเพื่อนๆเย็นนี้เรามาตีปลาช่อนกันนะครับด้วยเหยื่ออึ่งนะครับแต่อึ่งนี่ค่อนข้างใหญ่ไปนิดนึงนะครับปลาช่อนเขี้ยวไม่รู้จะกล้ากินไหม นี่ เบ็ดซีโอทำเองครับกันสวะ แล้ววันนี้ผมไม่ได้ผูกกับตัวเบ็ดโดยตรงนะครับผมผูกกับกิ๊บ ใช้กิ๊บแล้วก็เกี่ยวตัวเบ็ดเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อว่าผมจะตีกับเหยื่อปลอมตีเหยื่อปลอมด้วยมันจะได้ไม่ต้องเปลี่ยน ผูกสายหน้าอยู่ ก็เลยใช้กิ๊บเกี่ยวตัวเบ็ดเลยครับ แต่ถ้ามีสายหรือหญ้าเยอะๆมันจะติดหญ้าง่าย หืม กัดแล้วนะครับ หืม กัดแล้วนะครับ ไหนย้อนเหรอ อึ่งใหญ่นะ ไหนวะย้อนเหรอ อึ่งมันใหญ่มาก ไหนอะอ๋อ อ่าอยู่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  อยู่ วัดเลยดีกว่า อึ่งใหญ่ก็ไม่กลัว ย้อนสาย นี่ ดูดิอึ่งใหญ่กว่ามันอีกโอ้มันกลืนไปได้นะ <laughs> ดูปากเดี๋ยวดูให้ชัดๆดูอึ่งเนี่ยตัวอึ่งเห็นไหม ตัวอึ่งใหญ่กว่าเท่าตัวปากมันเลยเท่าหัวมันเลยอึ่ง เออมันยังกล้ากินเนี่ยสดมันเด็ดจริงๆไปหาแต้มต่อไป กัดแล้วกัดแล้วกัดไม่โดนอืมโดนแล้ว เอ้าคาย ดูมันดิ ใหญ่เกินอึ่งใหญ่เกินคาย โอ้วัดสวนก็ดีเมื่อกี้ คายเลยครับอึ่งใหญ่เกิน ปุ๊บเหยื่อขึ้นมาเลย ใหญ่ๆเกิน อืมตัวไม่ใหญ่ ปลาช่อนกินได้ อุ้ย ตีไม่ค่อยไกลไม่ใช่ตีไม่ออก เอา เอา เอาไปแล้ว เห็นไหม เห็นไหมมันเดินย้อนสายมาหาผมนะ ผมวัดเลยนะ ว่าแล้วมันตัวเล็ก ว่าแล้วทำไมมันกินตัวใหญ่แล้วมันอึ่งมันคาย นี่เดี๋ยวเรารวมแต้มไว้ก่อนนะได้กี่แต้มนะพอได้กี่แต้มเดี๋ยวผมจะปล่อยหมดเลย นับแต้มดูว่าแล้วเมื่อกี้กินอึ่งตัวใหญ่คายเฉย ดู เบ็ดซีโอทะลุเพดาน แต้มที่สอง อึ่ง ไปหาแต้มที่สามกันต่อ อืม ไม่กัดลูกปลาตรงนู้น ป้าจริง กูตีอย่าตรงนี้ไม่กัด โดนเชื่อผมนี่เดี๋ยวต้องโดน ขอให้มี ขอให้รู้ว่ามีตัวอยู่ตรงนั้นตรงไหนตรงนี้ ผมย้ำจนได้นั่นแหละ ตีอย่างนี้ไปกัดลูกปลาตรงนู้น เอาช่องว่างแล้วบุ๊บ บุ๊บ เอา ไม่เอา อืม อืม โดนไหมวะ อ่าอยู่อยู่ไปแล้วเพื่อนๆ เห็นไหม วัดแล้วนะ โดน แล้วให้รู้ว่ามีตัวอยู่ตรงไหน โดนแม่พลาด ตัวนี้ไซส์สวยขึ้นมาโอ้โหตัวนี้ไซส์สวย ไซส์สวยเลยครับ เดี๋ยวเบ็ดซีโอ นู่นเอง เบ็ดซีโอตัวนี้ไซส์สวยครับ บอกแล้วอย่าให้เห็นว่ามีตัวอยู่ตรงไหนโดน ไปหาแต้มที่สี่กันต่อ ช่องนั้นน่าจะมีนะปุ๊บ เอา เอาดิ เอา อืม เอาไหน เอ้า มันบังยอดนี้เพื่อนๆเห็นไหมไม่รู้เมื่อกี้ เอ้าอยู่นิ่ง อยู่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 เพื่อนๆอยู่อยู่วัดแหละ อืม โดนโอ้ยผอมมาก แต้มที่สี่อึ่งตัวเดิมเปื่อยหมดแล้วอึ่ง ทะลุเพดานทั้งนั้นเลยครับโดนไป นี่ บอกหมายแบบนี้ต้องอึ่ง เราลากยาวไม่ได้ ไปหาแต้มที่ห้ากันต่อ หาแต้มที่ห้ากันต่อผมมาตกที่นี่ผมปล่อยตลอดเลยนะ ปลา เละหมดแล้วขอเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว มันเละเกินแล้ว ให้เป็นอาหาร ไป ใช้เขียดหาแต้มที่สี่กันต่อเอ้ยแต้มที่ห้า เกี่ยวแบบนี้เลยครับขี้เกียจมัดปาก ไม่ได้เอาเชือกมัดมา ตีออกไหมอันนี้ตีไม่ออกเขียดตัวเล็กเดียวต้องเพิ่ม ต้องเพิ่มตะกัวนั่นแหละ ตีได้ไม่ไกล เขียดเล็กเกิน อืมกัดแล้ว เอ้า ไหนยก ขาดแล้ว เอ้า ไหนย้อนสายหรืออีกตัวหนึ่งที่กระโดด ตัวเดียวกันไหมวะ เอ้า เอ้า อะไรวะ ตัวเดียวกันไหมวะตัวที่กระโดดเมื่อกี้เห็นแล้วไหม กับตัวที่กัด อ๋ออยู่อยู่เพื่อน อยู่ อยู่อยู่อยู่ พาเข้าป่าแล้วพาเข้านั่นแล้ว คนละตัว ตัวที่กระโดดกับตัวนี้ นี่แต้มที่ห้า ทะลุ แค่ เดี๋ยวได้นะเขียดหมดแล้วอึ่งตัวเล็กหมด ทำผมมึนเลยครับอีก อีกตัวกัดอีกตัวกระโดด ใหญ่ เหยื่อจะขาดก่อนไหมวะ กัดนิ่มๆเลยเพื่อนไปแล้วไปแล้วพาสายเข้าโน่นแล้ว วัดแล้วนะ อุ้ย <laughs> ปลากระโดดเห็นไหม อือหือ กระโดดเลยปลา ทำไมวะเหยื่อหรือว่าเหยื่อหลุดไปเออทำไมวัดไม่ติด เอองง อือหือเหยื่อหลุดไปแล้ว กระโดดเลยปลาเพื่อนๆเนี่ยถ้าใช้ขาตั้งกล้องเพื่อนๆจะเห็นชัดพอไม่ใช้ขาตั้งกล้องมันเห็นไม่ชัดตัวไม่ใหญ่ ไซส์ประมาณสามขีด ดูดแบบตุ๊บพาสายวิ่งเลยนะ เข้าโน้นเข้าป่า ผมว่าเลยวัดถือว่าเขียดมันตัวเล็กมันกลืนง่าย นี่ยังมีตัวเล็กอีกตัวนึงที่เหลือเป็นแม่อึ่งทั้งนั้น โอ้วัดกระโดดเฉยเลย อืม ต้องให้มั่นใจหน่อยครับเพราะว่าอึ่งตัวค่อนข้างใหญ่ ก่อนจะวัด ไหนทำไมไม่วิ่งวะ ไหนวะ อยู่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 ไปแล้วเพื่อนๆอ่ะเล่นกับมันหน่อยเล่นกับมันหน่อย อึ่งค่อนข้างตัวใหญ่เดี๋ยวมัน คายเดี๋ยว เอาไหน นิ่งอีกแล้ว วัดเลยดีกว่างั้น วัดดวง เต็มเต็ม อึ่งมันใหญ่ผมก็เลยต้องนานหน่อยนี่ไซส์สวยตัวนี้ เห็นไหม อึ่งไม่ได้ครับปากเลยอึ่งมันใหญ่ดูดูอึ่งกับหัวมันอึ่งเท่าหัวมันแล้วนั่นแหละครับที่มันไม่ค่อยกล้ากลับ ใหญ่เท่าหัวมันแล้วโอเคครับ แต้มที่หก นี่ ตัวนี้ใหญ่สุด หนึ่งแต้มสองแต้มสามแต้มสี่แต้มห้าแต้มหกแต้ม วัดหลุดไปตัวหนึ่งนี่ นี่เห็นไหมเหยื่อ ถ้าอึ่งถ้าได้เขียดเล็กกว่านี้อึ่งเล็กกว่านี้นะได้หลายตัววันนี้แต่นี่อึ่งมันใหญ่เนี่ยตัวนี้เล็กสุดแล้ว ที่เหลือมีแต่แม่อึ่งดูดิไหนอ่ะ นี่ แม่อึ่งทั้งนั้นจะโดเลยแหละไซ